เออ
ปอสไปสามคนนะตายแน่นอนนะ กินเร็วนี่แทบไม่ต้องใช้อะดูแล้ว คือ มันก็ได้ใช้แหละแต่จริงๆควรเอาไอ้พวก max potion ไปกินนะ
ใช่ใช่แล้วเอาแมคโคชั่นไปกิน กับผงโปรยไปโปรยเผื่อเพื่อน
ไม่ทันอะโปรยดูแล้วยังไง
ไม่ทัน
โปรยนี่คือ
ยังไงก็ไม่ทัน
ไม่ต้องโปรยอะง่ำเดียวแตกเลย สรุปไม่ต้อง
เออแค่อ้วกยังแตกเลย
แต่ก็ได้อยู่นะ พอได้พอได้ พอได้ ซิ่ง skill ดีๆหน่อยเพื่อน บูสเตอร์ skill ไม่ดีเลยอะ
<laughs>
ตึงตัวตึงนี่
กินอีม็อกซี่นี่แหละ
ตัวตึง
เมลก็ยิวไม่ทัน
เราถอดชุด layer ออกด้วยเนี่ย เราไม่ใส่
ถอดชุด layer
No layer อะไรกูอะ no layer
<laughs> ถอดยันเลย ถอดยัน layer
แต่มันอยู่นะ มันอยู่นะแม่งเดือดชิบหายเลย แม่งโคตรเดือดอะ อะไรอะสี่ทุ่มสี่ทุ่มจะครึ่งแล้วบอกยังไม่เลิกเลยอะ
เขาบอกว่ารอคนอีกคนนึงมาเปลี่ยนนะ
อ๋อรอส่งกากว่างั้น
อืม
ไอเราก็ฟังไม่ค่อยได้สับด้วย ไม่มีสมาธิเลยเหี้ยจดจ่ออยู่กับจาการ์ดไอ้
<laughs>
บอกแล้วแม่งบอสไอ้สัตว์
หัวทองแท้
ไม่ไหวเลยเดี๋ยวต้องบอกคุณทิติพงษ์ไม่ไหวว่าไป test มาแล้วมันโดนทีเดียวตายอะอย่างน้อยก็แบบ ขอแบบ ชุด ชุด
ชุดไฮแรงชุดโลแรงก็ยังดี
แบบชุด เออชุดลอยแรงชุด low rank แบบห้ามบวกเนี่ยห้ามตีบวก
อืม ชุดโลแรงแบบไม่ใส่เพชรก็ได้อะ
low rank ก็จะไม่มีรูให้ใส่อยู่แล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเขาโดนเอามาส่งที่นี่
เอาอยาก ต้องการปะทะเหรอร่างกายอ่ะ
ร่างกายต้องการปะทะ แอบก่อน
มองกันเลย
ไม่เป็น
เจอก่อนมงก่อน
ลูกมันเยอะ
เอาละอ๋องั้นรอมันมาตรงโซนนี้ก็ได้
เนี่ยมันกำลังเดินออกมาแล้ว
เจอกันที่จุดนัดพบ เดี๋ยวรอให้มันเลยมาแมปตรงนี้หน่อยดีกว่า ให้มันเลยมาหน่อย มาที่เดินเลยออกมาสิลูก ไปยืนจ้องอะไรล่ะลูก เลยมาลูกเลยมาลูก ยืนจ้องเลยลูก มาลูกโมโม โมมันใส่อยู่นานแล้วเออโอ้โหโอ้โหวิ่งอย่างแรง เออมาแบบนี้
โอ้ขนาดอยู่ไกลๆยังแบบโดน damage เสียงเลยอะ เงี้
อย่านะ Rocksteady นะกู Rocksteady อยู่ เอาเหลืองเหลืองอ๋อมาแบบนี้ไม่เป็นไร กิน
ไม่ได้เดินเลยเอาด้วยกลไม่เอาด้วยมนต์ก็ต้องเอาด้วยคาถา
เยี่ยไปตีไม่ ตีแบบเสียวจัดอะ
วางแถบก่อนเลยอันดับเวอร์
เอาติดแล้ว ตีพุงก่อนเลย เฮ้ยแต่ถ้าตีขามันก็จะล้มนี่หว่า เออใช่ใช่ใช่ขาแตกแล้วมันจะล้มจำได้
เอ้ยเอ้ยมันเสร็จแล้วมันเสร็จแล้ว
อย่า อย่า
เอ้ย
ไม่ทัน ตลบเลยเราจะมาอยู่ใกล้ๆทำไมไป ไอ้
เขาไม่ได้แล้วเอือ มันมาแล้ว
โดนซ้ำ จะไม่โดนซ้ำ
ง
เดี๋ยวรับมีดแป๊บ ไอ้เหี้ยโดนซ้ำ บอก
ำวางกับดักรอ
ใจร้ายอ่ะ ไปไม่ทันอ่ะ
ไม่เป็นไร
วางเผื่อ วางเผื่ออะไรเงี้ย หมา กูวางแม่งดักไปหมดอ่ะวางดักหมดอ่ะ
เงี้ยม เงี้ยม
มาตรงนี้มาโดนแถบมาเออ
เออ
หนึ่งชุด สองชุด โอ้ยเหี้ยอะไรมันแตกวะ หนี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 มาโดนแถบต่อ
เอ้ย
งับ
เดี๋ยวเดี๋ยวโจมา
ไอ้เหี้ยมึงมาโจดมา
เออโอ้โหตาย
ไปแล้วจ้ากูขอโทษไอ้เหี้ย เฮ้ยมันย้ายแบบแล้วมันย้ายแบบ
เปลี่ยนแบบ
แอบมาดีๆย้ายแบบย้ายแบบเหี้ยโจไม่ต้องตามมา
เฮ้ยโจมันวิ่งมาแล้ว
ไม่เป็นไรมันไม่ออกนอกแมปมันเหลืองอยู่ ไอ้เหี้ยแถบกูเสียเปล่าเลย แต่พอกูเพิ่ม
แต่คุณบอกว่าไม่ตามมาไง
มันไม่มันยังไม่ถึงเขตแมปไง
อ๋อ
คือเดี๋ยวมันก็เดินกลับไงคือมันจะแบบไม่ตามแบบไอ้นี่ตะบี้ตะบันตาม
แน่ใจเหรอ
ใช่ใช่
แน่ใจเหรอ
เอ้ยทำไมมึงมาถึงนี่อะ โลก
แน่ใจเหรอ
โลกไอ้เหี้ยจบแล้วกูเหนื่อยไอ้เหี้ยกูเหนื่อย
คุณแน่ใจเหรอ
เออเหี้ยเกือบโดนหางแล้ว เออมันกัดกันเลย
เอ้ยคุณมันตาแดงมันตาแดงมันตาแดง
กัดกันเลยลูก กัดกันเลยลูก ตาแดงกูหนีแล้ว
เขากลับแคมป์ก่อนไปเอาแถบ
มันตั้มกันแล้วมันตั้มกันแล้ว มันย้าย map แล้วมันย้าย map แล้วใครไม่รู้ย้าย map กูเนี่ยแหละย้าย map ยืนรอเลยกู เออผมไม่ได้กลับไปเอาแท็บ
กลับเอาแถบก่อน
เออกลับไปเอาด้วยกลับไปเอาด้วยไอ้สัตว์เอ้ยประคุมมึงใส่เมื่อกี้นี่กูถอดอีกแล้วอ่ะ
มาครับเอา
กูเพิ่งใส่เมื่อกี้ ดูแล้วต้องผ้าคลุมกล้วยกับ ไม่ใช่ผ้าคลุมกันเลือดก็ไม่น่าจะไหวใช่ไหม
กันไม่ไหวอ่ะ
ไอ้นั้นน่าจะทีเดียว
เขา
อาจจะทีเดียวขาดเลยวะ
โดนทีเดียวแตกเลย
ใช่ไหม
เขาใส่แล้วมันทีเดียวมันขาดเลยอ่ะ
ใช่ดังนั้นต้องเป็นกล้วยแล้วล่ะเอากล้วยมาช่วยแล้วต้องเอากล้วยมาช่วย มันแยกกันยัง
แยกแยกแล้วแยกแล้ว โจมันขึ้นไปข้างบนแล้ว
มันไม่ยอมทับวอกัน มันบอกตัวใหญ่เกินไปกูงับไม่ได้
เรา
ใหญ่กว่าโจอีก ไหนไหน มันติดตะข่ายได้อยู่นะเนี้ย แต่ว่าแม่งจะโดนหรือเปล่าไม่รู้อะ แดกกระตุกใจเลยนะเราอะ ระวังนะตอนนี้มันอันตรายมากเลย ดมดม มึงยังไงมึงจะดมอะไร ไม่แน่ดมอะไรไอ้เหี้ย ร้องอย่า
มาว่าเอ้ยเอ้ยอ้วกยังไงนี่ไงติดแล้วติดแล้ว
อย่า อย่า ติดแล้วติดแล้ว
ติดปะติดปะ
โอ้โหแล้ว
ยังไม่ติด
ติดแล้ว
เอาเหรอ
ตีพุงตีพุง
เออมันอ๋อ
ตีพุง เอาเชี่ยหลุดแล้วมันหลุดแล้ว
อุ้ยหลุดแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ้ยติดพละ
โอ้ยติดพลาติดพลาเยอะแล้วกูติดเสียงมันร้องอ่ะโอ้ ทันไม่ได้ชีวิต ซอยซอย ซอยมีคนกีดกัน
โอ้ยโอ้ยโอ้
มีคนกีดกัน
ยโดนกีดกัน
โอ้ยเงี้ยซอยไปเลยอ้า อย่าทำคอย
เอ้ ย
เงี้ยกูหนีก่อน เฮ้ยขี่ไม่ขี่วะ
วางแถบ
โอ้ยเชี่ยแม่งอ้วกเกือบโดนแล้วเกือบโดนแล้ว
วางแถบก่อนละ
โอ้ยหนีหนี
เอ้ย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 นี่นี่นี่แถบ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 อยู่นี่แถบอยู่นี่
หนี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  หนีหนีหนีไอ้เหี้ยมันกี้
เอ้ยโจมันมาอีกแล้ว
ปั๊บโดนแล้วโดนแล้ว
รีบรีบรีบตีก่อนรีบตีก่อนเดี๋ยวโจมา
อุ้ยหลุดแล้ว
อุ้ย
หลุดแล้วตายแน่เลยอ้าวมันลง
ไวจังอะ อุ้ยดีนะมี โอ้ย
เอาเหี้ยเฮ้ยมันแดงมันแดงเอ้ยมันร้องมันจะงับแล้วอ้าว
อือ
โอ้ย
หนีก่อน
ทุบอยู่โอ้ยมันล้มโอ้ยปล่อยมันกัดกันหนีแล้ว ปล่อยมันกัดกันแล้วหนี
หนีก่อน
นี่รอข้างๆนี่แหละ เดี๋ยวมันต้องตามเรามา เพราะมันตาแดงอยู่ มันกัดกับโจไปก่อนโจทำ damage ไปลูก ดีมากโจ
เอออันนี้ไงมันหันมาแล้วนี่
ทำมัน ไอ้เหี้ยมันจะปั๊บปั๊บปั๊บตบแมวว่ามันตบแมว มันกัดกับแมวอยู่มันทะเลาะกับแมวอยู่
โอ้ มันโดนแมวตีอยู่ เอากิ้งกิ้ง
ให้มันกัดกันไป เรายืนดูโอ้ยเหี้ยไม่เชื่อ
เอามันไถมัน
อ๋อยังตีกันอยู่
มันไถมันไถ
ยังตีกันอยู่ เดี๋ยวเหลืองแล้วมันเหลืองแล้ว
มันไปแล้วโจไปแล้วโจไปแล้ว
เหลืองแล้วมันเหลืองแล้ว เหลืองแล้ว มันหันมาแล้วยังวางแถบตรงนี้ก่อน
วางแถบ
วางแถบอีกอันหนึ่งอะ ใส่ล็อกสตีดี้เลยกู
เอ้ย
โอ้โหหลุด
อุ้ยหายยังไว
ไม่เดี๋ยวมันก็ลงต่อโอ้ยเชี่ยมันไม่ลงแล้วกูโดนแล้วอ้า โอ้ยเหี้ยกลางย้วยเลยแตกแล้ว ล้ม
เอ้ยลงฮะ
มีลุ้นมีลุ้น
เป็นไฟมิว
เฮ้ยมันเหมือนเลือดมันจะหมดเว้ย โหลกยังโหลกยัง
ยังไม่เห็นโลกเลย
นี่ไงปลานิลคางดำ
ปานินบ้าปานินค้างขาวต่างหาก
ใช่ปลานิลคางขาว
อุ้ยหยุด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 
เอ้ย
กับปลาหมอคางดำหรือเปล่า
หยุด
เอ้ย
หนีหนี แถบอยู่ไหนวะแถบหมดแล้ว
น้ำนี่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
ไหนไหน
เอาไปไหน
เฮ้ย
เฮ้ย
มันเพกว่าเฮ้ยท่าเหมือนมันเพกอะ
มันเพกมันเพกมันเพก
เฮ้ยจับได้แล้ว
กลับ
กลับไปเอาแถบ
ไปเอากลับไปเอาแถบ
อะไรก็ไม่ได้ยินเชื่อกู
อะไรเล่า
เข้าไปโดนจากการ์ดแดกเลย
คุยกับตัวเองคุยกับ
เข้าไปโดนจากการ์ดข้างในกัดตาย
คุยกับเธอนั่นแหละ คุยกับตัวเองอยู่
เนี่ยเดี๋ยวโดนตี
เฮ้ยได้อยู่ เยอะ บอส บอสใหญ่
ไปเลยคุณไป อะไรเรา เออ
โมโหอะไรหรอ พูดเรื่องจริง
เออแล้วแต่เถอะ
โมโหอีกโมโหอีก
มาแล้ววิ่งมาแล้ว วิ่งมาด้วยความเร็ว แล้วก็ภารกิจสำเร็จแน่นอน กินก่อน โชกไอ้นี่เลยM100
โชว์เอ็มร้อย
ไม่ได้ไปเอาเนื้อมันมาไงก็เลยโชกM100ไอ้เหี้ยจากการไล่กัด อย่า
อ้าว
แบบหนึ่ง
จากการอย่ามายุ่งกับค่อยเฮ้ยมันหลับสบายกูละ ปั๊บ ปั๊บ
รู้จักการเต็มเลย
ปั๊บไป
อือ
แล้วก็ เคลียร์
เย่
มึงพวกมึงทั้งหลายไอ้จาการ์ดเฮ้ยจาการ์ดมันตีมันทีเดียวตายแล้ว
เอ้ยดูมันนอนพิงพุงพี่มัน เธอถ่ายรูป
ถ่ายรูปอะไรวะ
ถ่ายรูปเร็วถ่ายรูปมันนอนพิงพุงพี่มัน ถ่ายรูปแมว
นอนพิงพุง
<laughs> ได้อยู่
อ่ะ ไหนใครจะแก้ผ้าผมก็มา
นี่ไง นี่ไงเล่นอยู่อย่างตึงอะ
เรียบร้อย
ได้อยู่ได้อยู่
วันฮิตคิว
ใส่อะไรก็ช่างอะทีเดียวตายหมดเลยอะ
วันฮิตคิวของแท้ แล้วเดี๋ยวเขาไปกินข้าวก่อนคุณไปเล่นกับคุณโอไปก่อน
โอเคโอเค
อะอะไรเอ้า
ไป
ผมจะมาดูคนแก้ผ้านะไม่เห็นมีเลย
แก้ว อ๋อแล้วคุณโอยังเล่นอะไร The First อยู่อะ
The First Descendant
Defendant น่ะ เสร็จแล้วไง
ปกติกำลังไปได้สวยเลยตอนนี้
quest มันจบแล้วไงแก้ผ้าไง นี่ไง แก้ผ้าไปเนี่ย <laughs> เห็นไหมเนี่ย ทีเดียวตายอะโดนทีเดียวตุยเลย บอก challenge คุณทิติพงศ์เขาขอมาอยากดูเห็นตีจาการ์ดแบบไม่ใส่ชุดอะ จาการ์ดยักษ์อะไอ้เหี้ยแล้วทีเดียวตาย <laughs> คือวางแถบตี <laughs> วางแถบตีอย่างเดียวเลย โดนไหมโดนปุ๊บตายปั๊บ
ขี้แตกอะ
โอ้โหแต่โหดจริงอะแต่ก็เคลียร์แล้วนะเมื่อกี้นี้ผ่านแล้ว ก็คือ ไอ้โยโหดชิบหายเลยอะ เดี๋ยว เออ save วิดีโอก็ได้นะใช่ไหมมัน save ได้อยู่นะ โอ๊ยไม่ใช่กดผิด มันต้องกดเลือกอะไรวะ นี่ไง save current gameplay ใช่ไหม ก็ น่าจะประมาณ15 นาทีก็ไม่รู้